สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน เสาร์ที่ สี่ มกราคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index เจ็ดสิบสาม จากเมื่อวานนี้ เจ็ดสิบสี่ กับบรรยากาศวันหยุดสบายๆ คลิปนี้ก็จะมา เล่าถึงจดหมายเหตุคริปโต เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กับตลาดคริปโตในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ถามว่าทำไมเล่าเรื่องนี้นะ จริงๆที่เล่าเรื่องนี้เนี่ยอยากจะให้คนใหม่รู้สึกว่า เราเข้ามาเล่นคริปโตในช่วง สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ถือเป็นโชคดีของคุณ เป็นโชคดีที่ ข้อมูลทุกอย่างที่คุณต้องการเนี่ยอยู่บนโลกออนไลน์ อยู่บน YouTube อยู่บน Facebook อยู่บน เรียกว่า ทุกโซเชียลมีเดีย ที่ เราเล่นกันทุกวัน นะครับ ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ย มันมีความโกลาหลที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ความโกลาหลของ Crypto Exchange ยักษ์ใหญ่ในประเทศไทย Crypto Exchange BX ประกาศปิดตัว นะ เหรียญในพอร์ตผมเนี่ย มีทั้ง เอ็กซ์ อาร์ พี เอ็กซ์ แอล เอ็ม อี โอ เอส Tron นะ Bitcoin Bitcoin Cash Bitcoin เอส วี แล้วก็ Ethereum นะครับ ออกขายหมูไปหมดแล้วนะ คนที่คิดว่า ผมยังถือเหรียญไว้อยู่สมัยก่อนราคาถูกๆเนี่ยไม่ใช่นะ ขายหมูไปหมดแล้วนะครับ ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ย มันมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้น นะ สองพันสิบเก้า เป็นปีที่ตอนนั้น Facebook ประกาศ จะเปิดตัว Libra นะ ตอนนั้นเนี่ย คนก็ยังไม่เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไอ้ Libra เนี่ยมันจะมาทำอะไร มันเป็น currency เป็นเงินหรือเปล่าที่จะแบบส่งให้กันใน Facebook ได้ ทั่วโลก นะ หลายคนคิดว่าในอนาคตเนี่ยการโอนเงินทั่วโลกจะผ่าน Facebook ผ่านเหรียญ Libra หรือเปล่านะ ตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่เข้าใจแบบชัดเจนว่าอะไรเป็นอะไร นะครับ แล้วก็มีข่าว ฟัด ยู เอส ดี ที เหมือนสมัยนี้นะ ยู เอส ดี ที จะหลุดเพก ฟัด Mount Gox จะคืนเงิน อันนี้ก็มีมานานแล้วนะครับ แล้วก็ฟัดประเทศจีน จะแบน จะบล็อก จะนู่นนั่นนี่ ส่วนในประเทศไทยเนี่ย นะ ผมจำได้ ตอนนั้นมีประกาศว่า BX จะปิด นะ ตอนแรกเนี่ยหลายคนคิดว่าเป็นข่าวลือ หลายคนงงว่า จะปิดทำไม นะครับ และความที่บริษัท BX เนี่ย เขาใช้ชื่อว่า บริษัท Bitcoin จำกัด นะ เวลาข่าวมันขึ้นเนี่ย มันก็ขึ้นว่าบริษัท Bitcoin จำกัดจะปิด หลายคนในประเทศไทยเนี่ย เข้าใจว่า บริษัท Bitcoin ในประเทศไทยจะปิด และมันอาจจะเชื่อมกับบริษัทแม่ในสหรัฐหรือใน บริษัทโลกหรือเปล่านะ คือความที่ตอนนั้นเนี่ย คนไม่เข้าใจหรอก Decentralization คืออะไรนะหลายคนผมว่าเกินครึ่งตอนนั้นไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจการใช้ wallet และหลายคนเลือกที่จะใช้ exchange ที่มีภาษาไทยนะตอนนั้นเนี่ยถ้าไม่ใช้ BX ก็ต้องเป็นเอ่อ Bitkub นะแต่คนที่เล่นคริปโตมานานเนี่ยก่อนหน้านั้นใช้ส่วนใหญ่ BX หมดนะครับแล้วก็บางคนโอนไป Binance สมัยก่อน Coinbase ยังใช้ได้นะตอนนั้นช่วงแรกๆเนี่ยไม่มี เค วาย ซี นะแต่คนที่ไม่เข้าใจเนี่ยคุยกันเพียบเลยบนพันทิปบน Facebook ถ้าคุณไม่ถอน Bitcoin หายนะทุกคนแห่ขายแห่แห่เทขายไม่ได้แห่ถอนนะครับแห่เทขายนะคิดว่าถือเงินบาทดีกว่า ตอนนั้นเนี่ยคนที่อยู่นอกวงการคริปโตด่าเราเพียบเลยเป็นไงล่ะไอ้พวกแชร์ลูกโซ่บริษัทล้มแล้วมันกำลังจะปิดทั่วโลกนะครับโกลาหลมากๆนะตอนนั้นเนี่ยช่อง YouTube ที่พูดถึงคริปโตในประเทศไทยเนี่ยช่องที่ผมจำได้เนี่ยมีไม่เกินสิบช่องนะและหลายช่องปิดตัวไปแล้วทุกวันนี้น่าจะรวยไปแล้วนะครับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้เนี่ยอย่างที่เรียนนะเป็นโชคดีที่แบบข้อมูลมันครบทุกอย่างที่เราต้องการคุณอยากจะศึกษาเหรียญไหนอยาก stake เหรียญไหนวิธีใช้ wallet มีให้อ่านมีให้ดูแทบจะทุกที่เลยถือว่าตัวเองโชคดีที่เข้ามาถูกเวลานะและอย่ารู้สึกว่าโชคร้ายที่ตัวเองเนี่ยเข้ามาช้าไม่ได้ซื้อของถูกเก็บไว้นะครับคนที่ผมรู้จักที่เล่นคริปโตมานานเนี่ยเพื่อนเล่นตั้งแต่สมัย Binance เปิดสมัย KuCoin เปิดเนี่ยแทบจะทุกคนเลยขายหมูไปหมดแล้วรวมทั้งผมด้วยนะสมัยก่อนวนไปวนมาซื้อถือติดดอยรอคอยแล้วก็ขายหมูนะเฉพาะคนที่แบบมีตังจริงๆที่เขาถือเก็บไว้เงินต่อเงินนะครับคนที่แบบไม่เดือดร้อนน่ะซื้อ Bitcoin ไว้ เจ็ดแปดพัน ดอลลาร์ก็คิดว่ามีอนาคตหรือเปล่ามีไม่มีไม่รู้ถือเก็บไว้ก่อนเอาเวลาไปสนใจเรื่องงานไปสนใจเรื่องอาชีพเขาซึ่งมีรายได้มหาศาลอยู่แล้วเนี่ยคนเหล่านั้นไม่ขายแต่คนทั่วไปชาวบ้านตามดำมนุษย์เงินเดือนเนี่ยขายไปหมดแล้วใน BX สมัยก่อนมี chat box นะเราเข้าไปแชทกันได้คุยกันได้เพิ่งได้เหรียญนี้ราคานี้เพิ่งขายราคานั้นคนส่วนใหญ่ขายไปหมดแล้วนะครับเพราะนั้นอย่าคิดว่าตัวเองเข้ามาซื้อของแพงนะวัฏจักรของทุกตลาดเนี่ยแทบจะเหมือนกันหมดเงินต่อเงินคนรวยเท่านั้นที่จะซื้อถือหุ้นสิบปีขึ้นไปนะส่วนใหญ่คนที่มีความรับผิดชอบต้องผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ยน้อยมากที่จะถืออะไรนานๆนะเพราะนั้นอย่าเสียใจว่าเข้ามาช้าและ ต้องดีใจกับตัวเองที่เข้ามาถูกเวลาที่แบบความรู้มันแบบหาง่ายมาก มันหาความรู้ให้มากที่สุด นะ ก็ เพื่อนๆทางบ้านคิดไงนะใครที่อยากรู้เรื่องสมัยก่อนๆ เอ่อเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยเกี่ยวกับวงการคริปโตสมัยนั้นผมยังไม่มีช่องเนี่ย ผมก็ได้แต่เป็นคนดูคนอ่านนะแต่เรื่องเก่าๆเนี่ย ที่ จำได้ ขึ้นใจก็เรื่อง BX เนี่ยตอนนั้นโหตอนนั้นหลายคนเครียดมากนะผมเองเนี่ยเข้าใจคำว่า decentralization คืออะไรในตอนนั้นเนี่ยเข้าไปอ่านยังเข้าใจ แต่ความที่ ทั่วโลกพูดถึงประเทศไทยในตอนนั้นเนี่ยในใจยังคิดเลยว่า เออแล้วถ้าเกิด Bitcoin มัน มันไม่ decentralized ถ้ามัน ทั่วโลกเทขายเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะตอนนั้นเนี่ยมันมี คำว่าถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นเยอะมาก นะเพราะ ไอ ซี โอ สมัยนั้นเนี่ยขึ้นเป็นดอกเห็ดแล้วก็ rug pull กันเป็นดอกเห็ดสมัยนี้ถือว่าน้อยสมัยนี้คนยังเตือนกันนะครับสมัยนั้นเนี่ยรู้อย่างเดียวอยากจะเข้ามาซื้อแล้วก็รีบลุก นะครับ ก็เพื่อนๆคิดไงเรื่องนี้คอมเมนต์เข้ามาวันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม